โชเฟอร์ก็บ่ทันได้กินข้าวเดี๋ยวจะไปแวะถ่ายรูปพญานาคก่อนครับดอกเออว่าหลวงพ่อก็จะสร้างพญานาค จริงๆพพญานาคที่วัดหลวงพ่อนะจะมีที่กลางบึงก็มีองค์พพญานาคผู้รุนาคปกแล้วก็ทางเข้าก็เป็นพญานาคอารักขาเขาจะนับก็คือมีสามแล้วก็สี่ห้าทางขึ้นหกเจ็ดหลวงปู่อยู่ประมาณประมาณเจ็ดเจ็ดองค์แล้ว
อืม
เออก็เตรียมตัวซะมาเด้อมาเด้ออ่ากว่าจะฮอดมุกอีกกว่าจะฮอดอุบลอีกมาเนี่ย
มืดครับวันนี้
วันนี้มืด
เออ
มืดครับหลวงพ่อ
ทุกคนนี่ไม่รู้นะนี่ไม่รู้ว่าจะมานี่นะนะ
อ๋
หลวงพ่อ
อืม
อ
หลวงพ่อไม่ได้บอกใครนะโอ้หลวงพ่อจะว่าไปไหนจะว่าไปไหนเออไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไป
ครับ
ขนาดแวะจะไปเอาของอยู่หลวงพ่อจะไปบ้านกอกๆก็ยังไม่เชื่อนะเออ
ครับ
เออเอา
ขอบคุณครับ
เห็นไหม อนามัยมาเนี่ยไหมเอากลมหัวเขาเนี่ย มิตัญญสัพพโลกสิมิสัมภาวเยอปริมาณังพุทธังอโทติติเลียนจะสัมภาทังอเวลังสัมปทังสัมจรังสินโน
หลวงพ่อให้
วาสยาโน
อ๋อ
พรนะครับ
วายาตสะวิกติโทเอตังติงทยะธรรมเมตังมังมาติถิงจุตมะคัมภวันตังสัมปันโนกเมสุยะติธรรมจารุเพียงติติ
เดี๋ยวผมมีโอกาส หลวงพ่อครับอ่า มีไอ้นี่ไหมเผื่อผมไปไปทำเหยี่ยวอะผมมีลำบัตรไหมอาจารย์
ใจดีควรดีเด้อ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมถาม เดี๋ยวขอนำบัตร
เอออ่ะ อันนี้หลวงพ่อมอบให้ทั้งกองเลยนะอ่าเป็นที่ระลึกว่าวัดป่าบึงเขาหลวงอีกต่างหากเลย
ครับ
ท่านแซ่บดอกบอกหลวงพ่อเลย
ครับ
อืมหาโอกาสหน้ามาเยี่ยมมายาม
หลวงพ่อผมสอบถามหลวงพ่อมีนำบัตรไหมเผื่อผมไปทำข่าวแล้วเผื่อจะอ่า
ไม่มีมีแต่นามไอ้โทรเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
เอาเบอร์เอาเบอร์หลวงพ่อไปนะ
อ่าเดี๋ยวผมจดเดี๋ยวผมผมอันนี้ไว้ก่อนหลวงพ่อ
มาเดี๋ยวคุยกัน เออ
เดี๋ยวผมเมมไว้ก่อนหลวงพ่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกสามเก้า
หกสามเก้า
หกเก้าห้าแปด
หกเก้าห้าแปด
เออ
อ่าหลวงพ่อชื่อ
หลวงพ่อบุญมี
บุญมีนะครับ
เออ ถ้าชื่อพระครูมันยาว
วัด วัดป่า
อ่ายังไม่เป็นไรค่อยพิมพ์
เออ วัดป่าบึงเขาหลวงนี่
บึงเขาหลวงครับ
เออ
วันนี้หลวงพ่อเอาอะไรมานะครับ
ปลาร้าสองเครื่อง
ปลาทรงเครื่อง
เออลองเอาเปิดดูก็ได้
ได้ครับหลวงพ่อ
ยังรสชาติมาทีหลังกลิ่นกลิ่นมาก่อนกลิ่นหอมมาก่อนนี่
เอามาฝากพ่อ
เออแบบหอมนี่ข้าวเหนียวอุ่นจำเนี่ยโอ้
อะไรพ่อ
ย สุดยอดเลย อ่า
ลวกลวกผักผมเนาะครับ
เอาจงมาให้แม่นุชเลยเด้อเออ
โอ้กินมาเลยนะใครใครได้
หอม
ได้กินเนี่ยหอมมาก
เออ
โอ้ยอยากได้ได้กินกันทุกคนนะ
แต่วันนี้ได้เราได้จิ้มแจ่วแล้ววันเนี้ยอ่
ใช
เออ่
า
อ่าเราพอละเด้อ
หลวงพ่อครับ
ครับหลวงพ่อเดี๋ยวมีโอกาสผมเข้าไปกราบที่วัดครับ
เออมีโอกาสไปทางอุบลก็ไปแวะไปหาหลวงพ่อ
ครับผมถ่ายไม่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 ชื่อวัด
พ่อไปส่ง
ถ้าอยู่เห็นแล้วก็เข้าไปยูทูบวัดป่าสงฆ์หลวงก็เห็นพญานาคเห็นมีทั้งนาคีทั้งพญานาค
อ่าได้ครับหลวงพ่อ
เออ
เป็นป่าบึง
ครับ
ครับผม